ค่ำคืนเดือนมืดในหมู่บ้านทุ่งใหญ่ ลมหนาวโชยผ่านยอดไม้เสียดสีกันดังแผ่วเบา เสียงหมาบ้านเห่าหอนอยู่เป็นเนืองๆอย่างไร้สาเหตุ บางตัวก็ถึงกับซุกหางหลบอยู่ใต้ถุนเรือน ลุงมีชายชราเจ้าของบ้านไม้หลังเก่าที่ปลูกอยู่ริมป่าท้ายหมู่บ้าน แกก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงวัวในคอกมันร้องลั่น เหมือนดังมันกำลังจะถูกเชือด ทำให้ลุงมีถึงกับใจเต้นโครมครามอย่างถี่รัว แกรีบคว้าตะเกียงและปืนแก๊ปก้าวเท้าลงมาจากเรือนอย่างเร่งรีบ สายตาจ้องมองรอบๆอย่างระแวดระวัง แล้วลุงมีก็ต้องถึงกับตาเบิกค้าง เพราะภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าทำให้แกแทบยืนไม่อยู่ เพราะรั้วไม้แตกหักกระจาย พื้นดินเต็มไปด้วยรอยเลือด และรอยเท้าของสัตว์ขนาดใหญ่ และมันได้ลากลูกวัวเข้าไปในป่าเป็นทางยาว เอ้ย ตัวอะไรลากวัวของข้าไปกินวะ ลุงมีพึมพำขึ้นมาอย่างแตกตื่นลนลาน เพราะเริ่มใจคอไม่ดี แล้วลุงมีก็รีบวิ่งไปยังบ้านของลุงขำ ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลเท่าไหร่มากนัก เฒ่าขำเอ้ย ไอ้เฒ่าขำ เอ็งตื่นขึ้นมาหน่อยสิโว้ย ลุงมีร้องเรียกไม่กี่คำ ประตูบ้านของลุงขำก็เปิดออก แล้วแกก็กล่าวถามออกมาอย่างสลึมสลือว่า อ้าว มีอะไรหรือเฒ่ามี ถึงได้มาเรียกข้ากลางดึกน่ะ เอ้ย ก็ไม่รู้มีตัวอะไร มาลากวัวของข้าไปกินนะสิ เอ็งช่วยไปดูเป็นเพื่อนข้าหน่อยได้ไหมล่ะ ลุงขำเมื่อได้ฟังอย่างนั้น ก็หายง่วงไปในทันที รีบเข้าไปหยิบปืนลูกซองและไฟฉาย แล้วรีบลงมาจากเรือนทันที ข้าว่า ไอ้ตัวที่ลากวัวของเอ็งไปจะต้องเป็นเสืออย่างแน่นอน ลุงขำเอ่ย แล้วคนทั้งสองก็รีบเดินตรงไปยังคอกวัวของลุงมี เสียงเศษใบไม้ดังแสกสากใต้ฝ่าเท้าของคนทั้งสอง ท่ามกลางความเงียบของค่ำคืนแห่งรัตติกาล เมื่อทั้งสองส่องไฟไปยังคอกวัว รอยเลือดยังสดๆ ลากยาวไปถึงแนวป่าที่รกทึบ ลุงขำเพ่งมองรอยเท้าอันใหญ่โตอย่างถี่ถ้วน ก่อนที่แกจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า เป็นอย่างที่ข้าคิดเอาไว้จริงๆ ว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของเสือ ลุงมีเมื่อได้ฟังอย่างนั้น ก็ถึงกับกลืนน้ำลายฝืดคอ แล้วลุงขำก็กล่าวต่อออกมาว่า แต่มันก็น่าแปลกนะ เสือตัวนี้มันมาจากที่ไหนกัน เห็นทีพรุ่งนี้เราต้องไปแจ้งผู้ใหญ่มันให้รับรู้แล้วล่ะ จะปล่อยเอาไว้อย่างนี้ไม่ได้ ลุงมีพยักหน้าอย่างเห็นด้วย เหนือศีรษะของพวกเขา ดวงดาวบนฟากฟ้าเหมือนจะจางหาย เมื่อมีกลุ่มเมฆลอยมาบดบัง ลมเย็นพัดมาอีกระลอก หอบเอาเสียงคำรามต่ำๆอย่างแผ่วเบาแว่วมาจากในป่าใหญ่ ชายชราทั้งสองเงี่ยหูฟังด้วยใจที่จดจ่อก่อนที่จะหันมาสบตากัน พอรุ่งเช้าวันใหม่ ดวงตะวันยังไม่พ้นโผล่จากทิวไม้ ผู้ใหญ่มั่นเดินทางมาพร้อมกับลุงมีและลุงขำ พวกเขามาตรวจสอบรอยเท้าและคราบเลือดที่ยังคงสดที่มันกระจัดกระจายอยู่บนพื้น ผู้ใหญ่มั่นรีสายตามองรอยเท้านั้นก่อนที่จะพูดออกมาว่า เสืออะไรกันวะ ทำไมรอยเท้าของมันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ สิ้นเสียงคำพูดของผู้ใหญ่มั่น พลันนั้นเสียงร้องของวัวที่ชายทุ่งก็ดังขึ้นมาอย่างน่าสะพรึง แล้วไม่นานก็ตามมาด้วยเสียงปืนอีก 3-4 นัด ดังขึ้นติดติดกัน ทุกคนหันขวับไปมองยังทิศทางนั้นในทันที นั่นเสียงปืนนั่นดังมาจากแปลงนาของตาฉายนี้ ไปเรารีบไปดูกันเร็ว ผู้ใหญ่มันกล่าวออกมาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่แกจะออกวิ่งนำหน้าไป ทุกคนวิ่งฝ่าทุ่งหญ้าที่ไหวเอ็นไปตามแรงลม เมื่อพวกเขาทั้งสามมาถึงก็พบเพียงรอยเลือดกองใหญ่กระจัดกระจายทั่วลานหญ้า และพบรองเท้าแตะคู่หนึ่งที่ถูกถอดทิ้งไว้ ลุงขำอุทานลั่น ใบหน้าเริ่มเปลี่ยนสี เมื่อเห็นรอยเลือดเป็นทางยาวลากเข้าไปในป่าใหญ่ แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นมาจากอีกฟากฝั่งของเนินดินเตี้ยๆก่อนที่จะปรากฏร่างของชาวบ้าน3 คนที่เดินมาด้วยสีหน้าที่แตกตื่น แล้วหนึ่งในนั้นก็พูดออกมาอย่างระล่ำระลักว่า พวกข้าเห็นเสือตัวใหญ่มาก มันกำลังกัดคอตาฉาย และลากร่างของแกไป พวกเราจึงช่วยกันยิง แต่มันก็ไม่สะทกสะท้านเลยสักนิด ทั้งๆที่ลูกกระสุนโดนมันเต็มๆ ผู้ใหญ่มันเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็ถึงกับกำหมัดแน่น ก่อนที่แกจะพึมพำขึ้นมาเบาๆว่า หรือว่ามันจะไม่ใช่เสือธรรมดา ทุกคนเมื่อได้ฟังที่ผู้ใหญ่มั่นอุทานออกมา ก็หันไปสบตากันอย่างระส่ำระสาย แล้วจิตกล้าก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า นี่ผู้ใหญ่ ก่อนที่มันจะลากร่างของตาฉายเข้าไปในป่า มันหันมามองพวกเราด้วยดวงตาที่แดงฉานเหมือนกับถ่านไฟ และข้าชักจะแน่ใจแล้วล่ะ ว่ามันคงไม่ใช่เสือธรรมดาอย่างที่ผู้ใหญ่ว่านั่นแหละ อีกทั้งลูกกระสุนก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ด้วย หรือว่ามันจะเป็นเสือสมิงนะผู้ใหญ่ เสียงลมพัดวูบผ่านยอดไม้ทำให้พวกเขาทุกคนรู้สึกเย็นวาบไปทั่วไขสันหลัง ผู้ใหญ่มันมองรอยลากเป็นทางยาวเข้าไปในป่าด้วยสีหน้าที่วิตก ครั้นจะตามไปหาร่างของตาชายก็หวาดหวั่นต่อเจ้าเสือร้าย เพราะในหมู่บ้านไม่มีนายพรานที่มีฝีมือเลยสักคน ผู้ใหญ่มันจึงชักชวนกันกลับเข้าไปในหมู่บ้าน ก่อนที่จะตีกลองเคาะไม้เรียกลูกบ้านมาประชุม เพื่อแจ้งข่าวเสือร้ายที่ออกมาอาละวาด และจัดตั้งเวรยามไว้รอบๆหมู่บ้าน แล้วผู้ใหญ่ก็หันมามองทิดแดงและทิดกรก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เข้มขรึมว่า นี่พวกเองสองคนรีบไปที่หมู่บ้านดงห้วยนะ เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากพรานแหลม แล้วพรานแหลมแกจะมาหรือผู้ใหญ่ ได้ข่าวว่าแกไม่ค่อยสุงสิงกับใครด้วยนะ ทิดแดงกล่าวถามออกมา ผู้ใหญ่มันยิ้มขึ้นที่มุมปาก ก่อนที่จะพูดออกมาด้วยความมั่นใจว่า พรานแหลมต้องมาสิ ถ้าเองบอกว่ามีเสือสมิงออกมาฆ่าคนที่นี่นะ ทำไมหรือผู้ใหญ่ ทิดแดงกล่าวถามออกมาด้วยความสงสัย ผู้ใหญ่มันถอนหายใจออกมานิดหนึ่ง ก่อนที่จะตอบออกมาว่า เอ้ย ก็เมื่อหลายปีก่อน ลูกเมียของพรานแหลมถูกเสือเข้ามากัดตายถึงบนบ้านทำให้พรานแหลมโกรธแค้นเป็นอย่างมาก และได้สาบานไว้ว่าจะฆ่าเสือทุกตัวนะ เป็นเช่นนั้นเองหรือผู้ใหญ่ จะว่าไปก็น่าสงสารพรานแหลมแกนะ ผู้ใหญ่มันพยักหน้าหน่อยๆว่าแล้วทิดแดงและทิดกรก็ออกเดินทางกันทันที หวังจะให้ไปถึงหมู่บ้านดงห้วยก่อนเที่ยง และจะได้กลับมาหมู่บ้านทุ่งใหญ่ก่อนตะวันตกดิน สองชายหนุ่มเดินทางกันมาอย่างเร่งรีบเพื่อแข่งกับเวลา ถึงแม้ว่าพรานแหลมจะไม่ชอบเข้าสังคม แต่ชื่อเสียงของเขาก็เลื่องลือไปทั่ว ว่ากันว่าเขาเคยรอดตายจากการถูกเสือขย้ำมาแล้วหลายครั้ง และเคยใช้มีดแทงเสือจนล้มขาที่บ้านของพรานแหลมอยู่ลึกเข้าไปท้ายหมู่บ้าน ทิดแดงและทิดกรเดินข้ามลำห้วยสายเล็กๆและเดินลัดเลาะผ่านแนวไม้จนในที่สุดก็มาถึงกระท่อมหลังเก่าที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ เสียงฝีเท้าของคนทั้งสองไม่ทันจะได้หยุดเดิน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาอย่างดุดันว่า พวกเอ็งอย่าขยับ เสียงนั้นดังขึ้นมาจากหลังพุ่มไม้ ก่อนที่จะเดินออกมาเผยให้เห็นชายร่างสูงใหญ่ ผิวกร้านเกรียมแดด มีแผลเป็นพาดผ่านแก้มขวา เขาเดินออกมาพร้อมกับปืนสะพายหลัง ทิดแดงและทิดกรจึงพูดออกมาพร้อมๆกันว่าพรานแหลมใช่ข้าเองพรานแหลมว่าแต่พวกเองสองคนเถอะเข้ามาหาข้ามีเรื่องอันใดหรือ พรานแหลมกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่เฉยชาเหมือนไม่ต้อนรับแขกผู้มาเยือน แต่ในตาคมกริบจ้องมองคนทั้งสองไม่วางตา ทิดกรจึงรีบเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าได้มีเสือออกมากัดกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่ในหมู่บ้านทุ่งใหญ่และได้ฆ่าชีวิตคนและลากเข้าไปในป่าดวงตาของมันแดงฉานเป็นประกาย พรานแหลมเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพึมพำขึ้นมาว่า ใช่ต้องเป็นมันแน่มันคือเสือสมิงที่พรากลูกเมียของข้าไปเมื่อหลายปีก่อนและเมื่อไม่กี่วันมานี้มันได้เข้ามาฆ่าคนในหมู่บ้านดงห้วยอีกด้วยข้าตามล่ามันมานานมากแล้วแต่มันก็หนีรอดไปทุกครั้งเพราะมันฉลาดยิ่งนัก ไปพวกเจ้าสองคนรีบนำทางข้าไปเดี๋ยวนี้ ทิดแดงและทิดกรพยักหน้ารับก่อนที่จะเดินนำหน้าไป ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีแดงเมื่อดวงสุริยาค่อยๆลาลับจากเหลี่ยมเขา เมื่อคนทั้งสามมาถึงยังหมู่บ้านทุ่งใหญ่ ก็เห็นเหล่าชาวบ้านมายืนรออยู่ที่ลานหน้าบ้านของผู้ใหญ่มัน และมีเสียงกระซิบดังเล็ดลอดออกมาว่าพรานแหลมมาแล้วผู้ใหญ่มันก้าวเท้ามาหาพรานแหลมก่อนที่จะพูดออกมาว่า ข้าขอขอบใจเองมากนะพรานแหลมที่ยอมมาช่วยเหลือหมู่บ้านของข้าพรานแหลมไม่เอ่ยตอบอะไรออกมาในทันทีแต่จ้องมองไปยังเหล่าชาวบ้านก่อนที่จะพูดออกมาว่า ถ้าโชคดีจะไม่มีใครตายเพิ่มแต่ถ้าโชคร้ายพวกเจ้าต้องเผาศพกันอีกหลายวัน ชาวบ้านเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็ถึงกับกลืนน้ำลายฝืดคอต่างก็ภาวนาในใจว่าขอให้พรานแหลมกำจัดเสือร้ายให้ได้สำเร็จด้วยเถิด แล้วพรานแหลมก็บอกให้ผู้ใหญ่มันพาเขาไปยังจุดที่เสือร้ายมันลากตาฉายไป เมื่อมาถึงพรานแหลมก็พูดขึ้นมาว่าข้าจะตามรอยมันไปและข้าจะตามไปเพียงลำพัง ให้พวกข้าตามไปด้วยไม่ดีหรือพรานแหลมผู้ใหญ่มันกล่าวออกมา แต่พรานแหลมกลับสายหน้าก่อนที่จะพูดออกมาว่า ข้าว่าเสือตัวนี้จะต้องเป็นเสือสมิงและมันก็ฉลาดยิ่งนัก หากพวกผู้ใหญ่ติดตามไปด้วยข้าเกรงว่าจะพากันไปตายเสียเปล่าๆนะ นั่นทำให้ทุกคนถึงกับขนลุกซู่อย่างสะพรึง แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันเริ่มจางหายมีแสงเรื่อเรืองจากดวงจันทร์เข้ามาแทนที่ส่องแสงลอดยอดไม้ลงมาพื้นเบื้องล่างเสียงลมพัดมากระทบใบไม้เสียงดังกรอกแกรกคล้ายกับเสียงกระซิบเตือนจากธรรมชาติพรานแหลมเดินตามรอยเท้าของไอ้ลายเข้ามาในป่าลึกแสงจากไฟฉายส่องให้เห็นหยดเลือดที่ไหลไปเป็นทาง แล้วไม่นานพรานแหลมก็มาพบร่างของตาฉายที่นอนแน่นิ่งอยู่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ร่างกายถูกกัดแทะกินไปบางส่วน พรานแหลมหยุดมองร่างนั้นอย่างพินิจก่อนที่จะพึมพำขึ้นมาเบาๆว่า เจ้าจะเป็นซากศพที่ล่อเหยื่อในคืนนี้อย่าทำให้ข้าผิดหวังสละตาฉาย พรานแหลมพูดจบก็หาที่ซุ่มหลังพุ่มไม้ก่อนที่จะนำปืนมาวางไว้ข้างกายหลังจากปรับเปลี่ยนลูกกระสุนลงอาคมเข้าใส่ในรังเพลิงเสร็จแล้ว แล้วพรานแหลมก็นั่งพิงกับโคนต้นไม้แล้วหลับตารอ เสียงจิ้งหรีดเรไรยังคงส่งเสียงแว่วประสานมาเป็นระยะ และเมื่อความดึกคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆพลันจู่ๆอากาศก็เย็นวูบอย่างกระทันหัน สายลมที่โชยมาเบาๆหอบเอากลิ่นสาบสางปะปนมาด้วยกลิ่นซากศพลอยคละคลุ้งมาตามสายลม เสียงของแมลงกลางคืนได้เงียบเสียงลงไปอย่างฉับพลัน ทำให้ผืนป่าเงียบสงัด จึงได้ยินเสียงฝีเท้าเสียงดังสวบสาบดังแว่วมาจากแนวพุ่มไม้ พรานแหลมที่นอนฟังซุ้มเสียงอยู่ ค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆ และเมื่อสายตาปรับเข้ากับความมืดได้แล้วก็เห็นเงาร่างตะคุ่มเยื้องย่างสี่ขาเข้ามาอย่างเงียบกริบ ดวงตาของมันแดงกล่ำวาวโรจน์เมื่อยามกระทบกับแสงจันทร์ พรานแหลมพรานผู้ชำนาญไพรจึงรับรู้ได้ทันทีว่ามันคือเจ้าเสือร้ายลายพาดกลอนและบัดนี้มันเดินตรงไปยังซากศพของตาฉาย โดยที่มันไม่รู้เลยว่ามีสายตาอันคมกริบของพรานแหลมรอคอยที่จะจัดการสังหารมันอยู่ เข้ามาใกล้อีกสิไอเสือสมิงคืนนี้จะเป็นวันตายของเอ็ง พรานแหลมพึมพำขึ้นมาในใจ และค่อยๆยกปืนขึ้นประทับไหล่และเล็งไปยังเจ้าเสือร้าย ในขณะที่มันกำลังก้มกัดกินซากร่างของตาฉายเสียงเคี้ยวเนื้อและกระดูกดังกึกๆอย่างมุมมาม พรานแหลมหายใจเข้าช้าๆนิ้วชี้ที่อยู่ในกรงไกก็กระดิกไปในทันที เสียงดังปัง เสียงปืนดังขึ้นกึกก้องกัมปนาทลูกกระสุนสีแดงเพลิงพุ่งเข้าใส่ร่างเจ้าเสือร้าย แต่เป็นจังหวะที่มันเงยหน้าขึ้นมามองพอดีทำให้ลูกกระสุนลงอาคมนัดนั้นพลาดจากหน้าผากแต่ไปจ่อที่เท้าหน้าของมันแทน เจ้าเสือร้ายมันผงะอย่างแตกตื่น แต่แทนที่มันจะหนีไปกลับแหงนคอขึ้นมาร้องคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว เจ้าเสือร้ายลายพาดกลอนจ้องมองมายังพรานแหลมอย่างเดือดดาล ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าหาพรานแหลมอย่างรวดเร็ว พรานแหลมจึงไม่รอช้ารีบกระโจนตัวหลบอย่างว่องไว พร้อมๆกับดึงมีดหมอออกมาจากเอวแล้วเจ้าเสือร้ายก็พุ่งกระโจนเข้าหาพรานแหลมอีกคำรบ แต่ครั้งนี้พรานแหลมใช้มีดหมอฟันสวนเข้าไปที่หัวไหล่ของมันจนเห็นเลือดสีแดงเข้มไหลทะลักแต่มันก็ไม่สะทกสะท้านหรือคิดหวาดหวั่นแต่อย่างใด แต่มันกลับพุ่งเข้าหาพรานแหลมอย่างบ้าคลั่งหนึ่งยอดพรานหนึ่งเสืออาถรรพ์เข้าปะทะกันอย่างดุเดือด พรานแหลมถูกกรงเล็บอันแหลมคมของไอ้ลายพาดกลอนตะปบเข้าที่หัวไหล่จนเลือดซึมออกมาทางบาดแผล แต่เขาก็ฝืนยันกายลุกขึ้นมาพร้อมสบถเสียงกล้าวออกมาว่า คืนนี้เจ้าจะต้องตายไอ้สัตว์นรก ว่าแล้วพรานแหลมก็ใช้มีดฟาดเข้าใส่ลำตัวของเจ้าเสือร้ายอีกคำรบ จนมันร้องคำรามลั่นอย่างเจ็บปวดเจ้าสมิงมันได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส ก่อนที่มันจะตัดสินใจกระโจนหนีหายเข้าไปในราวป่า ส่วนพรานแหลมทรุดตัวลงนั่งหายใจหอบร่างของเขาเปื้อนเลือดทั้งของตนเองและของศัตรูตราบใดที่มันยังไม่ตายข้าจะตามล่าให้ถึงรังของมันพรานแหลมพูดจบก็กัดฟันแน่นอย่างโกรธเกรี้ยว ส่วนเจ้าเสือร้ายมันก็บาดเจ็บสาหัสจากคมกระสุนและมีดหมอลงอาคม มันวิ่งโซซัดโซเซจนเลือดไหลออกมาเป็นทางยาวแต่แทนที่มันจะวิ่งหนีไปให้ไกลมันกลับหยุดลงใต้โคนต้นไม้ใหญ่ หายใจหอบเหนื่อย เลือดไหลเปื้อนตามลำตัวแล้วมันก็ค่อยๆกลายร่างเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำตาแดงฉานใบหน้าเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและความเครียดแค้น มันนั่งขัดสมาธิใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ก่อนที่มันจะปิดตาลงท่องบนคาถาเสียงสูงบ้างต่ำบ้างจนฟังไม่ได้ศัพท์ พลันนั้นก็มีสายลมพัดเข้ามาเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ โอมาคาตะวิญญาณาปิศาจาป่าอาถรรพ์จงลุกขึ้นมา ทันใดนั้นพื้นดินรอบๆบริเวณก็มีการสั่นไหว กลิ่นเน่าโชยมาตามสายลมก่อนที่จะปรากฏเงาร่างดำทะมึนหลายสิบตนค่อยๆผุดขึ้นมาจากพื้นดิน มันคือผีป่าที่ตายเพราะเจ้าสมิงร้ายแล้วเจ้าสมิงก็ออกคำสั่งไปอย่างดุดันว่าไปพวกเจ้าจงไปฆ่ามันซะ สิ้นเสียงคำสั่ง พวกผีร้ายก็หายวับกลืนไปกับความมืด พรานแหลมที่เดินตามรอยเท้าของเจ้าลายพาดกลอนมาอย่างไม่กลัวเกรง พรานก็ต้องหยุดฝีเท้าลงอย่างกระทันหัน เมื่อเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัว และมันร้องโหยหวนออกมาเสียงเล็กแหลมอย่างน่าสะพรึง นี่มันคงจะเป็นฝีมือของเจ้าสมิงสินะ ที่ปลุกผีป่าพวกนี้มาเล่นงานข้านะ พรานแหลมพึมพำขึ้นมาเบาๆ ก่อนที่จะดึงมีดหมอออกมาจากฝัก เจ้าผีร้ายมีรูปร่างหลากหลาย บางตัวร่างสูงใหญ่ บางตัวผอมแห้งจนเห็นเป็นซี่โครง บางตนร่างเน่าเฟะจนน้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มออกมา พวกมันกรูเข้าหาพรานแหลมอย่างประสงค์ร้าย พรานแหลมที่รอตั้งรับอยู่แล้ว จึงหมุนตัวฟาดใส่ร่างเจ้าผีร้าย จนผีตนแรกที่โดนมีดหมอลงอาคมเข้าไป ร่างของมันก็สลายกลายเป็นกลุ่มควัน มีผีอีกตนที่พุ่งเข้ามาทางด้านหลัง พรานแหลมค้มตัวหลบ และแทงสวนจนทะลุร่างของมัน มันกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด และเมื่อมีผีหลายตัวพุ่งเข้าใส่ร่างของพรานแหลมพร้อมๆกัน พรานแหลมจึงไม่รอช้า รีบล้วงเข้าไปในย่าม เอาข้าวสารเสกออกมายกท่องสำทับคาถา แล้วขว้างใส่ร่างเจ้าผีร้าย จนเกิดเป็นประกายไฟแลบแปรปรับ มันกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ก่อนที่ร่างของพวกมันจะสลายกลายเป็นอากาศธาตุ เมื่อพวกผีร้ายร่างสลายหายกันไปหมดแล้ว พรานแหลมจึงนั่งพักหอบหายใจอยู่ครู่หนึ่ง แต่ดวงตายังคงกวาดมองไปรอบๆบริเวณอย่างระแวดระวัง ข้ากับเอ็งจะต้องมีใครตายไปข้างหนึ่ง ไม่งั้นข้าจะไม่ยอมลดละความพยายามแน่ พรานแหลมสบถออกมา ส่วนร่างของชายปริศนามันกัดฟันแน่นอย่างโกรธแค้น เมื่อเห็นว่าผีป่าที่ตนส่งไป บัดนี้กลับพ่ายยับ มันจึงกลับกลายร่างมาเป็นเสืออีกครั้ง แต่ดวงตายังคงแดงฉานด้วยแรงแค้น แล้วมันก็หันหลังกระโจนตัวมุ่งหน้าสู่ถ้ำกลางป่า เพื่อไปฟื้นฟูพลังด้านมืดของมัน และรอการแก้แค้นให้ถึงที่สุด พอรุ่งเช้าวันใหม่ แสงแดดลอดผ่านยอดไม้ลงมาเป็นลำ เสียงนกป่า เสียงไก่ป่าขันแว่วอยู่ไกลๆ พรานแหลมเดินลุยฝ่าดงหนามและป่าอันรกทึบ ด้วยร่างกายที่บาดเจ็บ รอยเลือดของเจ้าสมิงยังคงติดตามยอดไม้ใบหญ้าจนมองเห็นได้ชัด รอยเท้าของมันมุ่งตรงเข้าไปในป่าที่ไม่มีใครเคยย่างกายเข้าไปแม้แต่ตัวของพรานแหลมเองเมื่อเข้ามาในป่าลึกเสียงของสัตว์น้อยใหญ่ก็เริ่มเงียบหายลง พรานแหลมใช้มือแหวกพงหญ้าเบื้องหน้าจึงเผยให้เห็นผนังหินสูงชันและถ้ำขนาดใหญ่ กลิ่นสาบสางลอยฟุ้งออกมาจากข้างในนั้น เมื่อสายลมโชยพัดมาทำให้กลิ่นสาบสางยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก บริเวณปากถ้ำมีรอยเท้าของเสือปะปนไปด้วยรอยเท้าของคน พรานแหลมจึงสยยิ้มขึ้นมาที่มุมปาก รังของเจ้าอยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือ <laughs> พรานแหลมหัวเราะออกมาเบาๆก่อนที่จะเช็คกระสุนที่อยู่ในรังเพลิง แล้วพรานแหลมก็ก้าวเท้าเข้าไปในถ้ำอย่างระเวทระวังไฟฉายที่อยู่ในย่ามถูกเอาออกมาใช้งานเพื่อให้แสงสว่าง ฝาผนังถ้ำเต็มไปด้วยกรงเล็บที่ขีดข่วนและเศษกระดูกมากมายทั้งของสัตว์และของมนุษย์ เสียงหยดน้ำในถ้ำดังคล้ายกับเสียงของนาฬิกาที่นับถอยหลังเข้าสู่ความตายและเมื่อพรานแหลมเดินลึกเข้าไปในโถงถ้ำ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงร้องคำรามต่ำๆดังสะเทือนออกมาจากเงามืด เจ้าเสือร้ายเยื้องย่างออกมาช้าๆดวงตาของมันยังคงแดงฉานราวกับถ่านไฟ ตามลำตัวยังคงมีบาดแผล และเห็นรอยเลือดแห้งกรังแต่พลังของมันกลับดูไม่ลดน้อยถอยลงเลย เจ้าสมิงร้ายมันคำรามใส่พรานแหลมจนเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งโถงถ้ำ ก่อนที่มันจะแปลงร่างเป็นครึ่งคนครึ่งเสือร่างกายสูงใหญ่ดวงตาเปล่งประกายอย่างน่าหวาดหวั่น พรานแหลมยกปืนขึ้นประทับไหล่พร้อมพูดเสียงกล้าวออกไปว่า ข้ามาถึงรังของเจ้าแล้วและข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าได้หนีไปอีก พรานแหลมพูดจบประโยคเจ้าเสือร้ายก็กระโจนเข้าใส่ในทันที พร้อมๆกับที่พรานแหลมลั่นไกออกไปเสียงดังสนั่น เสียงดังปัง เสียงร้องดังโฮก เจ้าสัตว์ร้ายครึ่งคนครึ่งเสือเบี่ยงตัวหลบกระสุนลงอาคมได้อย่างว่องไว ก่อนที่มันจะใช้มือที่เต็มไปด้วยกรงเล็บตะปบเข้าที่ลำตัวของพรานแหลมจนร่างของเขากระเด็นลอยคว้างไปตามแรงตะปบที่หนักหน่วง ทำให้ปืนที่ถืออยู่ในมือต้องหลุดร่วงไปด้วยเลือดสีแดงเข้มไหลออกมาทางบาดแผล เจ้าสมิงร้ายคำรามขึ้นมาอีกคำรบพร้อมๆกับเสียงร้องครวญครางของพรานแหลม แล้วเจ้าสมิงก็กระโจนเข้าใส่ร่างของพรานแหลมอีกครั้ง แต่คราวนี้พรานแหลมกลิ้งตัวหลบ พร้อมๆกับดึงมีดหมอออกมากำไว้แน่น ทั้งสองฝ่ายเดินวนเวียนเพื่อหาจังหวะที่จะเข้าเล่นงานกัน และแล้วเจ้าสมิงก็เป็นฝ่ายบุกเข้ามาก่อน หวังจะฟาดกรงเล็บใส่ลำตัวของพรานแหลม แต่พรานแหลมก็พลิกตัวหลบ พร้อมกับฟาดมีดหมอเข้าใส่ลำตัวของเจ้าเสือร้าย จนมันคำรามลั่นออกมาอย่างเจ็บปวด เลือดสีดำสาดกระเซ็นไปใส่ฝาผนังถ้ำ การต่อสู้เป็นไปอย่างยืดเยื้อ ทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันจนเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งโถงถ้ำราวกับวิญญาณผีนับร้อยที่กำลังร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด จนแล้วจนรอด พรานแหลมก็ใช้มีดหมอลงอาคมปักเข้าที่ตำแหน่งรักแร้แดงจนมีดแทงเข้าไปมิดด้าม เจ้าเสือร้ายส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างเจ็บปวด ก่อนที่ร่างอันใหญ่โตของมันจะทรุดกองอยู่กับพื้นอย่างช้าๆมันนอนชักกระตุกตะเกียกตะกายอย่างเจ็บปวดทรมานก่อนที่มันจะแน่นิ่งนอนตายเลือดนองกองพื้นส่งกลิ่นเหม็นคาวอย่างน่าสะอิดสะเอียนแล้วร่างของมันก็กลายเปลี่ยนเป็นชายนิรนามเต็มตัว พรานแหลมเองก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาชายผู้นี้มาก่อน พรานแหลมนั่งพักอย่างเหนื่อยหอบเลือดไหลโชกไปทั้งกายเพราะถูกกรงเล็บของมันตะปบเข้าที่ลำตัวหลายครั้ง แล้วพรานแหลมก็กล่าวออกมาเบาๆว่า หมดเวรหมดกรรมกันสักทีนะ พูดจบ พรานแหลมก็พยุงกายลุกขึ้นมาอย่างบอบช้ำก่อนที่จะเดินออกไปจากถ้ำ ท่ามกลางแสงแดดยามเช้าที่ส่องผ่านม่านหมอกมาบางๆเหมือนเป็นการต้อนรับผู้พิชิตกลับคืนสู่โลกของมนุษย์อีกครั้งพรานแหลมเดินออกมาจากป่าใหญ่โดยมีรอยเลือดแห้งติดตามเสื้อผ้าที่ขาดวิน ผู้ใหญ่มั่นเมื่อเห็นพรานแหลมเดินมาแต่ไกลก็รีบลุกพร้อมกับชาวบ้านเพื่อไปต้อนรับ พรานแหลมจึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเรียบว่า สมิงตัวนั้นมันตายแล้วล่ะ ชาวบ้านทุกคนเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ผู้ใหญ่มั่นรีบเข้าไปประคองร่างของพรานแหลมพร้อมกับกล่าวออกมาว่าข้าขอขอบใจเอ็งมากนะพรานแหลมเจ้าคือผู้มีบุญคุณต่อหมู่บ้านของเรา พรานแหลมหันไปมองผู้คนรอบๆตัว ที่มีเด็กน้อยชายชราหญิงสาวและญาติของตาชายที่ยืนร้องไห้อยู่แล้วพรานแหลมก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ต่อไปนี้ข้าจะไม่ล่าสัตว์เพื่อทำลายแต่จะล่าเพื่อปกป้องผู้คนให้อยู่รอดปลอดภัยชาวบ้านทุกคนพยักหน้ารับให้กับพรานแหลมด้วยความนอบน้อม ก่อนที่เขาจะเดินจากไป เรื่องราวของพรานแหลมยังคงกลายเป็นตำนานเล่าต่อกันมาว่าเป็นพรานป่าที่บ้าระห่ำเกินมนุษย์ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณครับ